เรียบร้อยวัยรุ่นวันนี้หนึ่งแต้มนะครับ ก็วันนี้มาขับเข้ามา ด้านในของตำบลอะไรจะถึงวังทองอยู่แล้วนะครับวังทองนะครับใกล้ๆบ้านเมียน้าหนวดนะครับก็ขี่จักรยานเข้ามาไม่ใช่ขับเข้ามานะครับแล้วก็เจออ่าหมายอยู่หนึ่งหมายนะครับน่าจะเป็น ประปานะครับ บึงบึงประปาของหมู่บ้านอะไรแบบนี้นะครับก็เลยลองลงมาตีดูนะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้เอากลับนะเดี๋ยวต้องปล่อยเพราะว่ามันเป็นปลาลูกคอกนะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะพาไปดูหมายเพราะว่าด้านหน้านั่นนะ มีลูกมันรออยู่นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยไปนะครับตัวนี้นะครับเห็นแล้วแหละนะครับเห็นมัน ดูแลลูกมันอยู่ลองดูเฉยๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวปล่อยนะครับตกมาเพื่อเอาขึ้นมาถ่ายรูปให้ เอฟ ซี ได้ดูเท่านั้นเองนะครับอนุรักษ์ไว้นะครับให้แม่มันไปดูแลลูกมันต่อนะครับเดี๋ยวน้าหนวดพาไปดูหมายไปนี่นะวัยรุ่นก็เป็นหมายในหมู่บ้านนะครับเป็นหมาย อ่าอ่างเก็บน้ำนะครับของอ่าส่วนกลางของหมู่บ้านนะครับ ก็ตรงนี้ไม่เรียกไม่แน่ใจว่าเรียกตำตำบลวังทองหรือยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าทางแยกระหว่างไปวังทองกับสหฟาร์มอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับก็จริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะว่าหมายนี้เนี่ยต้องห้ามนะครับอาจจะโดนปรับได้นะครับน้าหนวดเพิ่งทราบจาก น้องเมื่อสักครู่นี้เองนะครับเขาเตือนน้าหนวดมานะครับแล้วก็นั่นครับหมายตรงนี้นะครับขวามือนั่นเองนะครับพุ่มไม้นั่นแหละนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับนู่นยิบยิบยิบมันคงไปเลี้ยงลูกมันแล้วแหละนะครับ ตอนนี้ <laughs> นั่นน่ะตรงนั้นนะคงไปเลี้ยงลูกมันเรียบร้อยแล้ว นะครับก็อ่ะก็น้าหนวดตีไปนะครับหลายรอบเหมือนกันตอนแรกน้าหนวดตีอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายนี่นะครับค่อยๆลากมาชายฝั่งนะครับแล้วก็กะไว้แล้วแหละเดี๋ยวจะมาตีพุ่มนี้นะครับว่ามันต้องมีแน่นอนเลยนะครับตอนแรกยังไม่ทันสังเกตได้เห็นลูกคอกมันนะแต่พอ พอได้เห็นปั๊บก็ตีเข้าไปเลยนะครับ คือไม่ได้มีเจตนากลับบ้านอยู่แล้วนะครับเพียงแค่อยากจะตกขึ้นมา ชื่นชมนิดหน่อยถ่ายรูปแล้วก็รีบปล่อยทันทีนะครับอ่ะ นะเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันต่อครับวัยรุ่นครับ สำหรับอุปกรณ์วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับชุดอ่าคัน Storm Discovery นะครับเวทหกขีดสิบสองนะครับลอกก็ Abu Garcia Pro Max สี่โมเต็ม by น้าหนวดนะครับแล้วก็เหยื่อตัวนี้ใช้เป็น Fishing Easy Gen หนึ่ง โมเต็มเช่นกันนะครับก็นี่ก็เป็นอุปกรณ์ชุดเดิมๆนะครับสาย พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับสายหน้าสามสิบปอนด์นะครับชุดนี้ก็เอาอยู่เล่นสนุกนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็คาดว่ายังไงมันก็ต้องโดนนะครับเพราะมันเป็นปลาลูกคอกนะครับแล้วก็ น่าจะเป็น แหล่งน้ำที่เขาอนุรักษ์ไว้ด้วยนะครับน้าหนวดเกือบพลาดแล้วนะเผลอๆมีสิทธิ์โดนปรับนะครับเนี่ยเออนะ โอเควัยรุ่นก็นะแค่นี้พอนะครับอย่าไว้นานนะครับเดี๋ยวมันต้องไปดูไปดูแลลูกมันต่อนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ กบอะไรวะ Easy ไม่ใช่ <laughs> Fishing Easy Gen หนึ่ง โมเต็ม by น้าหนวดนะครับตัวนี้นะครับทีเด็ดเลยนะก็ยังไงเดี๋ยวตัวนี้ปล่อยก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้บนฝั่งนานแล้วเดี๋ยวมันจะคิดถึงลูกมันนะครับรู้สึกว่าลูกมันก็รออยู่เหมือนกันนะครับเอาขอบคุณที่ติดตามรับชมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับไปก่อนวัยรุ่น